สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนเมษายน ประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอฆ้องชัย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย มอบหมายบุคลากรดำเนินการประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาทั้ง 3 ระดับ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ณ พื้นที่ทั้ง 5 ตำบล งานการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มอบสื่อหนังสือพิมพ์ณสกลตำบลทั้ง 5 ตำบล กิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ณ ตลาดตำบลเหล่ากลาง และตลาดตำบลลำชี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เพื่อให้ผู้รับบริการเข้าถึงการอ่านในรูปแบบที่หลากหลาย วันที่ 2 เมษายน 2567 จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ 2 เมษายน สัปดาห์รักการอ่าน ประจำปี 2567 เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอฆ้องชัย อาทิเช่น กิจกรรมลงนามถวายพระพร กิจกรรมส่งเสริมพื้นที่น่าอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านประวัติศาสตร์ ภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมเล่นเกมคาฮูท คำศัพท์ภาษาอีสานน่ารู้เป็นต้น ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอฆ้องชัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ ร่วมกับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ กิจกรรม DIY การทำเข็มกลัดจากผ้า งานตามนโยบาย วันที่ 3 เมษายน 2567 ร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารระเบียนแสดงผลการเรียนการศึกษานอกระบบของนักศึกษากศน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ณ หอประชุมบูรพา สกลจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 10 เมษายน 2567 ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย เข้าร่วมประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ครั้งที่ 2 ผ่านระบบซูมมีตติ้ง ณ ห้องประชุมสองวัย สกลจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 11 เมษายน 2567 เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณีวันสงกรานต์ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี พ.ศ. 2567 คืนสู่เหย้า ม่วนซื่นโฮแซว สงกรานต์บ้านเฮา ณ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์ งานอื่นๆ วันที่ 4 เมษายน 2567 ผู้อำนวยการสกลอำเภอฆ้องชัย ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ณ สกรอำเภอร่องคำ วันที่ 5 เมษายน 2567 ดำเนินการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ณ สกรอำเภอฆ้องชัย วันที่ 9 เมษายน 2567 ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานพนักงานราชการครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2567 ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 ณ สกร.อำเภอกมลาไสย วันที่ 10 เมษายน 2567 ร่วมกิจกรรมอนุรักษ์สืบสานประเพณีรดน้ำขอพรนายอำเภอฆ้องชัย เนื่องในวันสงกรานต์ประจำปี 2567 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอฆ้องชัย วันที่ 17 เมษายน 2567 ดำเนินการตรวจเยี่ยมจุดตรวจและบริการประชาชน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 ณ จุดตรวจและบริการทั้ง 5 ตำบล วันที่ 18 เมษายน 2567 ดำเนินการประชุมและสรรหาคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนรู้สถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 ณ สกร.อำเภอฆ้องชัย วันที่ 22 เมษายน 2567 ผู้อำนวยการสกร.อำเภอฆ้องชัย เข้าร่วมพิธีบรรพชาสามเณรตามโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ ณ วัดตลาดแคหัวหนอง ตำบลเหล่ากลาง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ 25 เมษายน 2567 ร่วมกิจกรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ โดยมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้การบริหารจัดการขยะ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน และกิจกรรม DIY การทำเข็มกลัดจากผ้า ณ วัดบ้านตูม หมู่ที่ 1 ตำบลเหล่ากลาง อำเภอฆ้องชัย จังหวัดกาฬสินธุ์ สกร.อำเภอฆ้องชัย ขอขอบพระคุณค่ะ